ณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีวิกฤตการณ์หลักๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันคือเรื่องภัยแล้งเมื่อสักสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันไม่มีที่จะ supply ให้เขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องหาแหล่งน้ำอื่นเราก็แบ่งหน้าที่กันทำทางตัวผู้พัฒนาก็ไปดำเนินการคุยกับทางลูกบ้านแล้วตัวเจ้าหน้าที่ของเราก็ก็ไปกับผู้พัฒนาได้ไปคุยกันตรงนี้ว่าเราเรามีแนวทางที่จะบริหารจัดการตรงนี้อย่างไรเราก็ได้มีการได้ไปหารือกับหน่วยงานราชการต่างๆที่อยู่ตรงนั้น ก็เลยทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จหน้าที่ที่จะต้องทำนะมันมีทั้งปัญหาภายในและปัญหาภายนอกที่เราจะต้องไปจัดการปัญหาภายในเนื่องจากว่าเวลาน้ำขาดนะคนก็จะแย่งน้ำกันถ้าแย่งน้ำกันมันก็จะเสียหายไปทั้งระบบเราก็จะต้องดำเนินการที่จะต้องประชาสัมพันธ์ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าน้ำที่ยังมีอยู่ในขณะนี้ยังสามารถที่จะ supply ให้สำหรับภายนอกนะฮะถ้าหากว่ามีประปาที่ไหนที่ก็จะมา supply ให้กับลูกค้าที่มีความต้องการในการใช้น้ำมากเป็นพิเศษนะเราก็จะไปหามาให้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีความต้องการมากขนาดนั้นเนื่องจากว่าในระบบของเราเนี่ยมีความสามารถเพียงพอแต่ละที่เนี่ยมันก็มีทีมของตัวเองไอการสร้างความแข็งแกร่งเนี่ยมันก็คงจะต้องสร้างความแข็งแกร่งในแต่ละพื้นที่ทั้งส่วนกลางและในส่วนพื้นที่ในแต่ละนิคมก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อที่จะอยู่ได้ตรงนั้นสามารถที่จะได้ดูแลคนอื่นได้ในขณะเดียวกันนะนิคมเนี่ยบางนิคมมาอยู่ใกล้ๆกันก็อาจจะเป็นทีมงานที่จะเข้าไปช่วยกันหรือแลกเปลี่ยนกันครับ